เลขล่างออกไปแล้วก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วผู้นาก็นั่งทำอยู่ในห้องเนาะลูกศิษย์ลูกหาก็ฟันฟืนแน่เฮ็ดกันนั่นอันนี้แน่เลขออกมาเลขหกแปดสี่บักหนึ่งทิมมีดเตียงเก่าซุ่มหนึ่งไห้มาบ่เนี่ยซุ่มกันญาติโยมที่มาเขาทำน้ำไห้มาดีใจบ่เคยเห็นเงินแสนดีใจผัวไปอยู่งานเมืองนอกสามปีสี่ปีก็บ่ได้เห็นเงินแสนมาอยู่ในอีพอบ่พอข้าวได้เงินแสนได้เงินล้านก็เขาเลยดีใจงวดที่สองกับบักนี่มากโลภแล้วบาดบ่เอาเข้ามาให้ แต่เงินหกหมื่นอีพอ เงินหกหมื่นปูนาคเอาไปทำกฐินสี่หมื่นบาท ปูนาคเอามาใส่เจ้าของสองอ่าสองหมื่นบาทเงินสองหมื่นบาทบ้างวันนานี่กูไปเอากูก็ต้องได้หลายดิ <laughs> ความโลภนี่นี่ความโลภมันเกิดขึ้นเอาเงินสองหมื่นบาทนี่ให้ลูกศิษย์ มึงไปซื้อให้กูได้ <laughs> ตัวเดียวหาพันบนหาพันล่างหาพันตอนนั้นลูกบอกแปดเก้า เสื้อบอยแม่อีพอ ลดแต้มหนึ่งออกแปดแปด ปูนาคนั่งให้เขาว่าอีพ่อต้องซื้อเลขที่นี่เขามาสั่นเลขผู้ผิดที่นี่อีพ่อต้องซื้อเลขโอ้ยแต่ว่าผู้เขาฉลาดเขาซื้อแปดแปดแปดเก้าเขาได้คืนทุนอยู่แต่ว่าเฮาเนี่ยเล่นหลาบเลยเมียได้บ่ซื้อเลยแต่ผู้นั้นมาไม่ซื้อหวยซื้อแต่ลอตเตอรี่ อืมซื้อแต่ลอตเตอรี่แต่ว่าขันเลขไม่เฮ็ดจังซี่แล้วบ่ซื้อเฮ็ดจังได๋ก็บ่ซื้อถ้าเลขปูนาคทำเอาเองจะบ่ซื้อโดยเด็ดขาด เพราะว่าไปยังขันซื้อแล้วมันสิผิดสิเพี้ยน เอ่อให้ลูกศิษย์ลูกหาให้พี่ให้น้องเฮาซื้อจะดีกว่า เบิ่งมื้อนี้นี่น่าจะ เพราะว่าพุ่มมานั่งแหละเพิ่นก็บอกอยู่
อืม
เอาเฮ็ดให้ขึ้นกระดาษเห็นซะก่อน ผู้เห็นอีพอไงข่อยมาพี่ผู้มื้อนั้น
อืม
สามพัน ตา
แม่นค่ะ
เพราะว่าเขาทุกข์อยู่แล้วเฮาสิไปเฮ็ดให้เขาทุกข์ใจมันก็บ่ได้เนาะ เอาเว้าเล่นทาซับซ่าเที่ยง อืมก็สิเฮ็ดเที่ยงตรงไปยังพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนมาคันเฮ็ดเที่ยง เลขมันก็สิตรง อ่าเฮ็ดเวลาเที่ยงกับเวลามันออกเด้อลูกเด้อคันตะวันตกดินแล้วทำเวลาไหนก็ได้จะยึดคำมีพอไว้จังซี่
เอาพ่อ
วันที่สามสิบน่าสิมาอยู่แล้วมั้ง
เราบ่ได้ใส่ คู่ใส่หยังค่ายบ่
บ่บ่บ่
บ่แม่นบ่พ่อ
อืม
อืม
ที่จริงแล้วนี่นี่ คันแม่นพ่อไปเฮ็ดทางอื่นน่ะ
อ่า
เขาจะมาร่วมกันใช้นี่แต่ว่าพ่อสิบ่ถือเงิน
อ่า
อ่าซุ่มที่เฮ็ดแล้วเนี่ยสิเอาเงินตัวนี้เนี่ยไปซื้อเลขให้พ่อ
ค่ะ
เอาไปซื้อให้พ่อ
อืม
เป็นจังซั่นพ่อเป็นหยังตีพ่อบ่เอา
อืม
ใครสิซื้อก็ซื้อรถถือมาแล้วก็แล้วแต่สิ พิจารณาเอาเพราะว่าเว้าบ่ได้แนวมื้อนี้น่ะคันว่าเขาว่าจะได้เงิน
หรือแม่ค่ะสิเลื่อนเลื่อนตั๋วเครื่องบิน
มันบ่แม่น อืม <laughs> มันจะเป็นจังซั่น อืมตะกี้เนี่ยไปเฮ็ดจังไสก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเนี่ยตะกี้ กับปู่ใหญ่นี่ละทำไมเพิ่นอยู่บนเอาลูกศิษย์นี่ล่ะไปนั่งเอาเลขน้ำต้นไม้น่ะ แต่ว่ามันบ่พลาดจังหวัดได้หลายพอแต่ว่ามันหายากต้นเนี่ยคันผู้ใดมีต้นบักลิ้นฟ้ากาฝากบอกปู่นาคเด้อ แต่ต้องการฝากจริงๆงวดนั้นไปเฮ็ดกาบ่ฝากกันยังเข่าอยู่ศูนย์หานี่เนาะ
ฝาก บ่ได้สังเกตเลย
ศูนย์หามันว่าเมื่อนั้นน่ะ
ฝากจริงๆก็เป็นแบบแบบนี้ผม
อัน
ฮะ
เบิ่งยามกลางคืนมันบ่แม่นศูนย์หาเขายามมื้อเช้าไปเบิ่งจังแม่นศูนย์หา
ฝากที่มันเกิดจับอยู่
อืม
ฝากมันเกิดจังสิ
งานบ่
เออ
เออแม่นแม่นแม่นจับอยู่งาอยู่
อ่าจับอยู่งาเป็นฝากเป็นยาเป็นฝาก
ครับเป็นผากเออนั่นล่ะเพราะต้นบักลิ้นฟ้ากาฝาก
เอออยู่ก็ม่วงนั่นละ
อืม อืม
เออคือแบบกกม่วงล่ะถ้ามีต้นบักลิ้นฟ้ากาฝากแล้ว
อยู่ฝากอืม มันต้นเป็นฝาก
หลัง
อ่าเออฝากแบบนี้แหละ
จอง จองกัน
เออ
แต่ว่าเป็น
รถได้รถ
เออ
ต้นเป็นฝาก
เออ
อ่า
จองรถไปเลยมาพ่อ
เออเนี่ยแบบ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 เนี่ย
กระฝากนี่สิล่ะ
อืมเห็นบ่พ่อลง
นะ
นาเทีย
ไอ้มันเกิดเองนี่เลย อย่าไปปลูกทำไมเนี่ย
บ่มีต้นนี่แต่บ่เห็นมันตา
ไปนั่งวันหนึ่งเขาพาไปนั่งอยู่อัน
เออ ห่วยสิซื้อไว้อยู่ประมาณ
อยู่ริมของต่อเขาขอว่าไปบอกต่อสะดอไว้บาดเนี่ย
เพื่อเห็นอยู่บ้านแล้วก็เอา
พากันกำลังนั่งเอาเลขอยู่ต่อสะดอมาเต็มล้อมพึบบึด
อันนี้ เออนั่นน่ะเป็นฝากเครือ้
โอ ย
ใบมัน
เอาไปมาเขาก็ถือเลขน้ำวันนั้นน่ะได้หกเจ็ดวันนั้น
อ่ะ
แต่ว่าเฮ็ดยังไงบ่เคยได้สามตัวจักเทื่อเลขบ่ลิ้นฟ้าได้แต่สองตัวสองตัว
สองตัวเนาะ
อืมได้สองตัวอันเฮ็ดเลขนี้คือกันเองได้เทื่อละสองตัว
อืม
ได้สามตัวเป็นบางครั้งแต่ว่าส่วนมากจะถูกสองตัว
เป็นฝาก
ส่วนมากจะถูกสองตัว
นี่จำไว้
เออหาบางได้เด้อพอเด้อ
ที่เห็นอยู่ชื่อไว้
ต้นอยู่เฮือนเฮาน่ะมันล่มลงมันหักออกแล้วมีหอดกาฝากอยู่ต้นบักใหญ่
อืม อืม
แล้วมัน
อืม มันต้มกินบ่ถิ่มแล้ว อืม
ถนนน่ะ
ตายดิ
ครับ
มันมีมันมีอยู่ต้นอัน
บ่แม่นแต่จำนั่นเนี่ยเขาประมูลซื้อกันนั่นบ่นถือด้วยนั่น
โอ้
โอ้ยจักแล้วบ่ฮู้จักแล้วเนาะ
ชื่อไว้ บ่จางนะชื่อไว้บัดนี้
งาละหมื่นสองหมื่น
ต้องประกาศไปทางช่องพ่อ
อืม
อืม
ผู้ใดมีมักลิ้นฟ้ากาฝากเด้อพี่น้องเด้อ
เออ คน
อืม
แจ้งผ่านพรพารวยมาสิม่วนนี่พ่อไปเอา
เออ แม่นต้องไปทางช่อง
อืม
อืม
ภาคใต้พอบ่ไปเด้อ
มันจังมันจังวงกว้าง
ภาคใต้บ่ไป
มันจะได้เร็ว
เขาบ่ให้เด้อ ฮะ
เอาก็ไปขอ
ก็เสียมาเอาอันนั้นอันนี้ไว้เขาบ่ให้เด้อว่า
ก็ไปให้เจ้าของเฮียนเอาน้ำกันเนาะ ให้เจ้าของเฮียนน้ำกันเนาะ
ว่า อ่าไกลเจ้าของเฮียนนำจ้ะ
เออให้เขาอนุมัติต้อง
บ่ได้เอาเด้
เออ
ฟังได้ไหม
บ่ได้เอาไปขอเลข
บ่ได้ไปตัดเอานั่นเด้
บ่
ขอเลขซื่อๆเด้
ไปขอแต่เลข
ไปขอเลขไปถากเอาซื้อถากให้เขาถากต้นไม้เนี่ย
โอ้ยก็ยังสิมากกัน
อืม
อ่าบ่ได้ไปเอาลิ้นฟ้าปูนาคทำแล้วคือจบไปเลย
เออให้ขอเอาซื่อ
อืม
อ่าผากเจ้าก็ยังอยู่คือเก่า
ๆขอส่งรับ
อืม
ขอเอาแต่ตัวเลขเท่านั้นอันอื่นบ่เอา
อืม อืม
แต่พ่อแม่ครูเราบ่อยากมาเราบ่สบาย
อืม
คนไปนี่คนที่ฮ้อนแดดคนที่อยู่บ่ได้ เราบ่มาเลย
<laughs> เออออกจากห้องแอร์โดนบ่ได้เด้อเด้
ของแอร์โดนบ่ได้ย้ายนั่นโอ้
อืม
ยไปซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่แหละ
ฮ้อน
เวลาให้สร้างเขามาเนี่ยมาตั้งมุมนี้แล้วลูกเด้อ
จ้าพ่อ
หันหน้ามาทางนี้สร้างเขามาแล้วนะอันนี้มันหันหน้าไปทางทิศตะวันตกลูก
อืม อืม
เป็นเฮาสิตั้งเหรียญตั้งหัวตั้งขาเฮาก็บ่สมควรตั้งอืม
บ่ได้เนาะค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นพระพุทธรูป
อืม
อืม
เฮาเลย พอลงเฮาเลยว่าตรงโน้นพอดีมันบ่แม่น
หันหน้า
<laughs> ได้ต้องหามไหมด้วย
ที่แรกว่าจะโลกมันหันแล้วมั้ง
ว่าวางพุ่นแล้วเนาะอืม
อืม เนี่ยตั้งเนี่ยหันหน้ามาทางนี้ก็ได้เหนือใต้ได้หมดแหละ
อืม อืมเอาไม้เอามา
พุทธรูป ยกเว้นหิ้งพระเฮา ถ้าหิ้งพระห้ามหันหน้าไปทางทิศตะวันตกกับทางทิศใต้ หันหน้าทางทิศตะวันออกกับทางทิศเหนืออย่างเดียว ครับ หันหน้าพระไปทางทิศเหนือหันหน้าพระไปทางทิศตะวันออก ถ้าอยู่บ้านเฮานะ ห้ามโดยเด็ดขาด โดยเจ้าปูฤาษีลิงดำนี่ห้ามตลอดเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์
เฮือนมันก็หันที่ใต้
ไผหันหน้าไปทางทิศใต้มึงตายหาเบิดเลย <laughs> ตายหาเบิดเลยครอบครัวบ่อยู่เย็นเป็นสุขโลด เออว่ามันบ้านพ่อนว่ามันพ่อก็ได้ไปเปลี่ยนให้อยู่บ่
แม่นค่ะ
อืม บ้านพ่อนก็ได้ไปเปลี่ยนให้อยู่ตะกี้
นี่มันแล้วแล้ว
มันบ่ดีผู้ลางคนว่ามันห้องมันบ่ได้บ่ได้ห้องพระนี่คือสำคัญมากที่สุด ให้ในเฮือนในซานในบ้านในซองจะต้องเอาพระเป็นใหญ่ แต่คือเขาขึ้นเฮือนนั่นแหละเขาก็ต้องนิมนต์พระออกก่อน อ่าต้องให้ผู้ถือพระน้ำหนาวก่อนเป็นจังซั่นน่ะ อ่าก็คือจังหวัดเด้ วัดเฮานี่ อันเชิญเทวดาบวงสรวงขอสร้างแล้วก็เออสร้างไปได้รวด
ค่ะ
อ่ามีแต่หามือหาเว้นที่เฮาสิ พุทธาภิเษกทำนั้นอ่าวัดแล้วแล้วก็พุทธาภิเษกคือโบสถ์แล้วซั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ทำพิธียกช่อฟ้าขอละกาไป
ค่ะ
ตัดไว้ลูกนิมิตไปเนี่ยตามโครงการที่อันนี้เฮาแล้วเขาก็บ่มีหยังนี่
ค่ะ
หาลังหมองเขาวางศิลาฤกษ์คุณตัวคือจังไอ้ลูกอ่าง
อืม
วางศิลาฤกษ์สร้างลานถ้ำเนาะเอาพระพุทธรูปไปไว้ บ่มีพระเจ้าคณะอำเภอเพิ่นก็บ่กล้าวางนี่มีพราหมณ์ปูนาคนี่ได้ไป ตั้งไปวางให้ลูกให้เต้าเขาก็ห่วงเฮืองมาเท่าซุมื้อนี่เด้ล่ะ
ค่ะ
ไปเบิ่งในแปลงลานถ้ำแม่อ่าง บางเรื่องนี่ได้สี่แสนกว่าขนาดเป็นลานถ้ำเลยนี่เงินผ้าป่าเด้นี่
ค่ะ ค่ะ
เงินผ้าป่านี่ได้สี่แสนกว่าปีละสี่แสนสามแสน ก็เลยว่าอีพ่อเพิ่นเฮ็ดหยังสิมาปรึกษาพ่อตลอดเฮาเฮ็ดอันอันนั้นได้บ่เฮ็ดกฐินบ่ได้เด้อลูกอย่าเฮ็ดกฐินโดยเด็ดขาดผิดหลักเลย อย่าทำกฐินให้ทำผ้าป่าสามัคคี
ค่ะ
อ่าก็เฮ็ดแต่ผ้าป่ามาโยงสิตลอดแล้ววันที่ยี่สิบนี่ก็แม่นพ่อก็สิไปยกเสาเอกสะถ้วยนี่
ค่ะ
วันที่ยี่สิบนี่ เตรียมของไว้พ่อบ่ทุกอย่างแล้วเด้อเดี๋ยวพ่อสิไปเฮ็ดให้ อืม จังซั่นแล้ว เที่ยงไป
เจียงบ่
ใกล้สิเบิดน้ำลายแล้ว
สิบเอ็ดโมงยี่สิบสี่จ้ะปู่
อืม
ยี่สิบสี่แล้ว
อ่ามัน สิบสองตรงปะแล้วพ่อสิเริ่มด้วย
ค่ะ
ก็อยากให้มันเที่ยงแต่ปู่เคนนั่นล่ะเป็นผู้บอก
ค่ะ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ค่ะ
อืม
สันเขาก่อน
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ฮะ
บอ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 
สันเขาก่อน
อืม อืม
เอาสันเขาก่อน
บอผม
ว่าสิว่าว่าหัน
<chuckles>
ปู่นาคไม่เคยกินข้าวเที่ยง <laughs> ถามลูกเบิ่ง
อือฮึ อืม
คันเอาน้ำมือเช้าแล้วนี่แล้วเลยได้ลูกพูดละบัดนี้ยามมื้อแลง
อืม
ยามมื้อแลงมื้อใดสันได้ก็สันมื้อใดกินบ่ได้ก็บ่กิน กินข้าวต้มขนมผลไม้ไปแล้วก็แล้วไป
ที่ซื้อไก่ซื้อหยังมาตำบักหุ่งบ่อน
<chuckles>
มาเบิดอะ แบบสำเร็จ
กินไปให้มันกินไป กินก่อนก็ได้
ยังก็ว่ามาสู่มันจัง
ว่า
เออเฮ็ดเลขแล้วค่อยกิน
แซ่บ จังแซ่บ
อืมเฮ็ดเลขแล้วค่อยกินเฮ็ดแล้วค่อยกิน
<chuckles>
มันจังแซ่บอืม
อืม
เออมันยังค่อยแซ่บ
เห็นได้กล้วย
ท่านกินของง่าย มาบอก
อืม
บอกกันสิซื้อมาสู่พี่สู่น้องซื้อ
สื่อมาสู่กี่ละ ปั่นกิน
หลวงปู่หลวงอย่างนี้ล่ะหาเพิ่นฝันเขา
พ่อใหญ่ยังก็เฮ็ดสิเรายังยังเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่พ่อใหญ่ก็เฮ็ดแต่สมัยตะกี้ผู้นางมาบวชเราอยู่นี่อยู่เนาะ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ยังก็เนาะแต่เราเป็นผู้ซอยตะกี้เนี่ย
พยสุด ใส่น้ำมนต์
แม่นบ่เหรอที่เราขับรถส่งพาดีๆสมัยตะกี้ก็ซาโตมาอยู่นี่นะ พ่อใหญ่ยังก็จำชื่อเราบ่ได้ดอก
ใส่ทุ่งบ่
โอ้ยยังเห็นหน้าคน
เราเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่เก่าเลย
อืมนั่นแหละผมก็จำบ่ได้ดอก
เป็นผู้บ้านตะกี้เป็นผู้ช่วยเถอะบู
เราเกษียณแล้ว
แล้วก็เสียณแล้วบ่
สองปีแล้ว
อืมสมัยตะกี้มาอยู่นำกันแต่ท่านท่านพระครูองค์เก่าอยู่พุ่นน่ะ
ครับ
จ้า
พระครูองค์เก่าอยู่พุ่นน่ะ ผู้นายจังได๋มารักษาเราอยู่ก็เลยว่าอู้บ่หายดอกพอจะย้ายวัดซะเด้อเขาซั่นเจ้าสิตายอยู่นี่เด้อเราไปตายอยู่ทางไหนบ่
ตาย
แต่อยู่บ้าน
ครับอยู่บ้านเก่า
ตายอยู่บ้านบ่เพราะว่ากู
ร้อยเอ็ด